ก็เป็นการคำนวณระยะทางอะไรง่ายๆนะดูกันเลยนะเขาเรียกว่าเด็กชายเด่นนะเดินทางจากกอไก่ขอไข่คอควายในใช้ระยะเวลาแค่2นาทีเท่านั้นโอเคความเร็วในการเดินเท่าไหร่ความเร็วคือหาได้จากอะไรความเร็วคือหาได้จาก พี่เขียนเป็น v vector นะเท่ากับ s vector ส่วนด้วย t ทีเนี้ยไอ s vector ตรงนี้คืออะไรก็คือการกระจัดนั่นแหละนะการกระจัดส่วนด้วยเวลาทีนี้เวลาส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์เขาต้องการอะไรน้องดู choice ก่อนอ๋อเขาต้องการเป็นวินาทีฉะนั้นเวลาก็เป็นวินาทีนั่นเอง แปลว่าข้อนี้เราต้องแปลงก่อนใช่ไหมว่า2นาทีเท่ากับกี่วิก็1วิมีเท่าไหร่ เอ้ยโทษทีขอไป1นาทีมี60วิใช่ปะใช่แล้วก็คือน้องก็ต้องเอา2คูณ60ไงก็แสดงว่าเท่ากับ120วินาทีอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะอันนี้ไม่น่ามีอะไร ยังไงต่อเราก็หามาว่าโอเค ความเร็วเท่ากับอะไรทีนี้ประเด็นคือพี่ แล้วการกระจัดมันคืออะไรอ่ะ บางคนอาจจะลืมไปแล้วการกระจัดคือ ไม่ต้องเขียนนะการกระจัดคือ เดี๋ยวพี่เขียนดีๆผมคอควายนะการกระจัดคือการกระจัดคือ ระยะ จาก จุดเริ่มต้น ไปยัง จุดสุดท้ายนี่เองนะจุดสุดท้ายนะตรงนี้ ก็ง่ายๆคืออย่างเช่นเราต้องการไปวัดแต่ว่าเราไปแวะนู่นแวะนี่แวะนั่นแวะปั๊มแวะนู่นแวะนี่อย่างเงี้ย ให้เป็นการกระจัดคือเราไม่นับเราจะนับตั้งแต่ระยะที่เราเดินไปหรือว่าไปไหนก็ตามอ่ะอย่างเช่นเส้นทางคือวัดเราก็ต้องวัดจากบ้านเราไปวัดเลยไม่ใช่ไปนู่นไปนี่กลับซ้ายกลับหน้ากลับหลังเงี้ยมันไม่ใช่ ซึ่งข้อนี้ถ้าเราเอา40บวก30อ่ะมันไม่ใช่น้องมันจะเป็นอะไรระยะทางถูกต้องไหมแต่แล้วการกระจัดคือตรงไหนอ่ะนี่ไงจุดเริ่มต้นคือกอไก่จุดสุดท้ายคือคอควายฉะนั้นคือต้องหาด้านนี้ซึ่งถ้าใครเก่งพีทาโกรัสอ่ะก็จะรู้แล้วก็คืออีเนี่ยมันคือ30อีนี่คือ40ซึ่งเราก็จะรู้ด้วยเองว่าโอเคนี่คือ50นั่นเอง50เมตรแต่ถ้าบางคนบอกว่าพี่ผมไม่รู้พีทาโกรัสมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะมา พีทาโกรัสคือจะเป็นอัตราส่วนคือเกิดจากการหาของด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากคือเป็นด้านที่ยาวที่สุดถูกปะก็เกิดจากเจ้า กอไก่และกอไก่ขอควายตรงนี้ยกกำลังสองคือด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกของด้านประกอบมุมฉากนี่ก็คือเอาอะไร กอไก่ขอไข่ ยกกำลังสองใช่ไหมบวกกับขอควายและขอไข่ยกกำลังสองเองเนี่ยนะซึ่งเราก็จะได้ว่าส่วนเนี้ยยกกำลังสองแล้วมันจะได้อยู่ที่เป็นเท่าไหร่ ก็คืออยู่ที่40ยกกำลังสองนี่ถูกไหม40กำลังสองบวกกับ 30กำลัง2ใช่ไหมจากนั้นแล้วน้องคิดเลขออกมาถูกไหมมันคือเท่าไหร่1,600บวกกับ900ใช่ไหมมันจะได้อยู่ที่2,500เนาะอันนี้ขอเขียนไป2,500เลยนะไม่มีใครงงเนาะประมาณนี้นะ ทีนี้แล้วเราก็แค่ถอดรูปลงมาว่า อะไรยกกำลัง2ได้2,500ก็คือ50ใช่ไหมเนี่ยก็คือประมาณเนี้ยมันมาอย่างนี้แหละนะแต่ใครจำพีทาโกรัสได้ก็จะดีมากนะทีนี้เราก็แทนค่าไปเลยการกระจัดอยู่ที่50ใช่ไหมส่วนระยะ เวลาอยู่ที่120วินาทีน้องก็ตัดกันถูกไหมจึ๊บจึ๊บ เราจะได้ว่า ความเร็วอยู่ที่5/2นั่นเองหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีซึ่งถามว่าพี่มันมีอยู่2 choice อ่ะจะตอบอะไรอ่ะระหว่าง A กับ C cat ง่ายๆน้องเราต้องจำเลยว่าไอ้เจ้าความเร็วมันเป็นอะไรเอ่ย ความเร็วเป็นปริมาณอะไร เวกเตอร์ใช่ไหมความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งเจ้าปริมาณเวกเตอร์ตรงเนี้ย เราต้องรู้เลยว่ามันคือเป็นปริมาณที่ ต้องสนใจทิศทางและขนาดใช่ไหม สนใจ ขนาด และทิศทางเองถูกต้องไหม ฉะนั้นแล้วก็คือเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อฉะนั้นแล้วการเดินทางอ่ะก็ต้องมีการบอกด้วยว่ามันไปไหนสิ้นสุดที่ไหนใช่ไหมก็เลยต้องตอบข้อ C cat นั่นเองเนี่ยประมาณนี้นะก็ไม่ยากนะง่ายๆนะสำหรับ O-NET นะประมาณนี้ถ้าเราอยากได้คะแนนสูงๆเนี่ยก็ เรียนรู้กับพี่ได้เลยนะทบทวนไปนั่นเองว่าเรื่องไหนเรื่องไหนที่เราลืมไปแล้วเนี่ยก็ไปเสริมได้ประมาณนี้